ครับก็สวัสดีครับ ตอนนี้ เรานะครับได้มาที่บ้านดินนะครับ บ้านดินนี้ก็อยู่ ตำบลหนองบัวศาลานะครับ หนองบัวศาลา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ บ้านทุกหลังนะครับเป็นบ้านที่ทำด้วยดินนะครับ สังเกตดูนะครับนี่เป็นดินนะครับ สวย นะครับ ดูดินนะครับทำด้วยดิน นะครับ สวยมากๆนะครับ ก็เดินมาดูนะครับ ทำด้วยดิน นี่ก็กำลัง สร้างอยู่นะครับ นี่ครับ แบบสวยงามครับ นะครับ แปลกๆหูแปลกตานะครับทำด้วยดิน อันนี้ประตูเข้านะครับ สวยงามมาก นั่นก็ อีกหลังหนึ่งนะครับ วันนี้มาชมบ้านสวยๆนะครับ บ้านดิน ที่ ใกล้ๆกับ ถนนใหญ่นะครับ แถวตำบลหนองบัวศาลา นี่ครับนี่ครับเป็นบ้านดิน สวยครับสวยสวยงาม นะครับ กำลังก่อสร้างเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผม